เออ เออ เออ
เดี๋ยวอัพโหลดลง YouTube เลย
เอออันนี้อยู่สายมือถ้าเข้ามาฝั่งนี้ ถ้าเข้ามาฝั่งซ้ายอยู่สายมือขวามือ สายมือ เออ ไม่ แรงเนาะ แรงไอ้
แรง ฉีดน้ำได้อย่างนี้
ไม่ไม่น่าจะได้ อ่าเป็นการอ่อนเกินไปยังไม่มีเลย
ฝนกำลังจะตกแล้วฝน
กำลังช่วยมา คนช่วย พวกนี้ยิ่งไม่หนักนะยิ่งจัดมันไม่หยุดนะ
จะลามลงข้างๆไปเลย
อืม